หลายคนมีปัญหานะครับกับการฝึกตีลังกายังไงมันก็ไม่สูงหรือตีลังกายังไงมันก็ไม่ครบรอบเพราะว่าแรงโดดมันไม่พอแรงโดดมันไม่มี ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาบอกเทคนิคในการฝึกของผมกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะมีอยู่ 2 ท่าหลักๆนะฮะก็คือท่า deep squat และ jump squat ครับมาถึงท่าแรกกันดีกว่านะครับ deep squat ก็คือท่า squat ปกติทั่วไปเนี่ยนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมคือเราจะต้องนั่งให้มันลึกขึ้นไปกว่าเดิมนะครับเหมือนเรานั่งยองๆเลยพอเรานั่งจนสุดขาเราก็ยืดตัวแบบสุดตัวนะครับหลังจากนั้นก็ลงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเราสามารถ add on น้ำหนักไม่ว่าจะเป็นดัมเบลหรือว่าพวกบาร์เบลก็ได้ ซึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยเพิ่มพลังในการที่เราจะยืดขาได้มากขึ้นทำให้หัวเข่าและก็หน้าขาของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นครับท่าต่อมา jump squat ซึ่งท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปได้ในการที่เราจะฝึกกระโดด ไม่ว่าจะเป็นบาร์เบลหรือดัมเบลเราสามารถทำได้ ซึ่งส่วนตัวผมเองจะใช้เป็นดัมเบลในการฝึกกระโดด ซึ่งมันทำให้เราสามารถขยับได้ง่ายกว่านะ ถ้าเกิดว่าเราใช้บาร์เบลมันจะขยับยาก เพราะว่ามันใหญ่ ดัมเบลเองเราสามารถ add on น้ำหนักที่เราต้องการเข้าไปได้เลย ส่วนตัวผมจะใช้เป็นข้างละ 15 กิโลนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็น 30 กิโลพอดี หรือไม่บางทีก็อาจจะน้อยกว่านั้น หรือมากกว่านั้น ตามแต่ว่าเรามีแรงมากแค่ไหน ซึ่งท่านี้มันจะปลดล็อกพลังในการกระโดดของเราเนี่ยได้แบบไร้ขีดจำกัดเลย ถ้าเกิดว่าเราฝึกอย่างสม่ำเสมอ เพิ่มความอึดของมันเข้าไปเรื่อยๆ จะทำให้เราโดดสูงขึ้น ลังกาก็จะสูงขึ้นตาม แต่ว่าอย่าฝึกลังกาหลังจากที่เราเล่นขานะครับ ไม่อย่างนั้นคุณจะพบเจอกับสิ่งที่เรียกว่ารอบต่ำเพราะแรงไม่มี ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายเฮ้